ช่างคะพอดีงานรีบใช้ลัดคิวให้ก่อนได้ไหมคะเร่งให้ก่อนได้ไหมคะทางเรายินดีจ่ายเพิ่มค่ะเพื่อนๆเคยได้ยินประโยคนี้จากลูกค้าไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆนะคะจะทำให้ลูกค้าไหมหรือว่าจะไม่ทำให้เดี๋ยววันนี้นะคะอันจะแชร์จากประสบการณ์ของอันเนาะอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามแฟนเพจนะคะที่สอบถามเข้ามานะคะว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะถ้าเป็นกรณีแบบอันเนาะคืออันจะยกตัวอย่างจากของตัวเองเลยนะคะถ้าหากเป็นแบบอันนะคะอันจะ ดูคิวนะคะอันจะดูงานในคิวก่อนว่าเรานะคะสามารถที่จะแทรกให้ได้ไหมเพราะโดยส่วนมากเวลาที่อันรับงานนะคะอันจะมีกำหนดระยะเวลาที่จะส่งลูกค้าอยู่แล้วนะคะว่าเราจะส่งวันไหนแล้วเราจะทำให้เขาตอนไหนอะค่ะแล้วงานอะถ้าเกิดว่ามันถูก fix อยู่ในคิวเต็มอยู่แล้วค่ะอันก็จะแจ้งลูกค้าว่าอันไม่สะดวกที่จะรับงานนะคะเนื่องจากว่างานในคิวของเราค่ะเต็มแล้วอันก็จะบอกเขาไปแบบนี้เลยถ้าเกิดลูกค้ารีบใช้ลูกค้าลองดูแบบที่อื่นก่อนก็ได้นะคะอันก็จะบอกเขาไปแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนนั้นนะคะเป็นลูกค้าขาประจำของเรารักกันมากๆเลยอันก็จะแทรกให้เขาค่ะแต่ว่าในการแทรกอันจะไม่ให้กระทบกันกับคิวของลูกค้าที่มีอยู่นะคะอันอาจจะเพิ่มเวลางานของอันเองค่ะเพื่อให้งานที่เราแทรกค่ะก็คือจะได้เสร็จทันนะคะประมาณนั้นโดยที่ไม่กระทบกันกับ คิวงานของลูกค้าคนอื่นนะคะถ้ากรณีแบบนี้อันจะแทรกให้ค่ะแต่อันจะไม่คิดลูกค้าเพิ่มนะคะค่างานแก้เนี่ยอันก็จะคิดเท่าเดิมนะคะการที่เราอะค่ะคิดเงินนะคะลูกค้าเพิ่มเนี่ยมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมเนาะในมุมหนึ่งอะเขาก็จะมองว่าเราอะค่ะสามารถแบบเอาเงินฟาดหัวได้ค่ะคือถ้าเกิดจ่ายเพิ่มเราก็จะลัดคิวให้เราก็จะทำให้เขาก่อนคือมันจะดูไม่ดีสำหรับเราด้วยนะคะถ้าเป็นกรณีแบบอันนะคะถ้าเกิดอันลัดคิวให้เขาโดยที่เป็นลูกค้าขาประจำแล้วก็รักกันมากค่ะอันก็จะลัดคิวให้เขาแต่ว่าอันจะไม่คิดเงินเพิ่มนะคะ ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราค่ะ อยากจะรับงานจริงๆนะคะแล้วเราค่ะมีคิวว่างเราก็ทำให้เขาได้เลยนะคะแต่แนะนำว่าไม่ควรจะคิดเงินเพิ่มนะคะอย่างที่อันบอกไปว่าไม่งั้นน่ะเขาก็จะเห็นว่าเราแบบสามารถซื้อด้วยเงินได้ค่ะเพราะครั้งต่อไปเขามาอีกนะคะงานแก้อะไรแบบนี้เขาก็จะเอาด่วนๆแล้วเขาก็จะยอมจ่ายตังค์เพิ่มนะคะประมาณนี้เนาะคือเราทุกคนนะคะอันเชื่อว่าเราอยากได้เงินอยู่แล้วเพราะเราทำงานทุกวันนี้เราค่ะก็ทำงานเพื่อที่จะแลกกับเงินอยู่แล้วถูกต้องไหมคะแต่ว่าการได้เงินของเราเนี่ยค่ะมันต้องมีศักดิ์ศรีด้วยนะคะอย่าให้เขามองเราแบบด้วยความดูถูกนะคะเราเป็นช่างเราต้องมีศักดิ์ศรีการที่เราจะทำงานออกมาแต่ละอย่างค่ะมันคือความสามารถที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นช่างตัดผมหรือช่างอะไรก็แล้วแต่ค่ะทุกคนนะมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะคะอย่าให้เขาอะเห็นว่าเราหน้าเงินแล้วเราสามารถแบบซื้อได้ด้วยเงินนะคะฉะนั้นนะคะอันก็อยากจะให้รักศักดิ์ศรีรักษาความเป็นช่างของเราไว้นะคะ อันอยากจะยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆฟังเนาะคืออันมีกรณีหนึ่งที่ลูกค้านะคะมาขอลดงานนะคะ คือลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าประจำของอันนี้แหละค่ะเขาเอาเสื้อผ้าแบบเป็นเสื้อผ้าแบรนด์นะคะเสื้อผ้างานป้ายงานแบรนด์มาแก้นะคะอันก็คิดลูกค้านะคะตัวละ500ในการแก้นะคะ พอมีวันหนึ่งค่ะเขาซื้อเสื้อผ้ามาเขาก็บอกอันตามตรงว่าเสื้อตัวเนี้ย เขาเนี่ยซื้อมาไม่ได้แพงสามารถแบบลดราคาให้เขาได้ไหมแบบนี้ค่ะ อันก็จะแจ้งลูกค้าไปเลยว่าสำหรับอันนะคะ เวลาทุกครั้งที่อันแก้งานค่ะ อันน่ะคิดค่างานแก้นะคะ ตามความยากง่ายของงานค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อเสื้อผ้ามา สมมติว่าซื้อมาตัวละ 2,000 นะคะ แล้วแก้แบบทั้งตัวเลยอันคิดอยู่ที่ 500 กับอีกหนึ่งตัวเขาซื้อมาแค่ตัวละ 250 300 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรานะคะแก้ในแบบเดียวกันก็คือแก้ทั้งตัวเหมือนกันนะคะ อันก็คิดในราคาเท่ากัน อันก็จะแจ้งลูกค้าเลยค่ะว่า ในการแก้งานของอันนะอันไม่ได้คิดราคานะคะ ตามราคาของเสื้อผ้านะคะ แต่อันคิดราคาตามความยากง่ายของอันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดยืนของเราเนาะที่เราค่ะสามารถคุยกับลูกค้า แล้วก็แจ้งลูกค้าให้ทราบได้นะคะ ก็จะเป็นแนวคิดนะคะ เป็นมุมมองของอันนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้กันดูนะคะ